สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม กอล์ฟ กฤษณ์ฐภัสนะครับ วันนี้ผมมีที่มาให้ดูครับหนึ่งแปลงนี่ครับ สวยไหมครับ ที่แปลงนี้สิบเอ็ดไร่นะครับ เป็นที่ เอ่อนสสามครับนสสามคุดเขียว นี่เห็นไหมครับ อันนี้มีทางเข้าออกนะครับ นี่ทางครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ไปดูทาง นี่รถผมเข้ามาถึงเลยนะครับ รถเก๋ง นี่ครับ นี่ ทางถึงที่นะครับ สะดวกสบาย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นะครับ ไร่ครับ ที่ของเราจะไปถึงเขต เขต เอ่อ มันจะมีข้าวโพดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับข้าวโพด จะไปสุดเขตตรงป่าข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อำเภอหนองบุญมากครับ เขต หนองไม้ไผ่ครับ ที่ตรงนี้ ดูครับ สวยไหมครับ ดินแดงนะครับ นี่ เอารถเข้ามาได้ ทางสะดวกสบายครับ นี่ตามเขต จะเป็นแนวนี้นะครับ นี่ เอ่อ ที่ดินตรงนี้สิบเอ็ดไร่ครับ เหมาะแก่การทำเกษตรครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่แปลงนี้นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ แปดหมื่นครับ ตรงนี้ ไร่ละแปดหมื่น เป็นนสสามก สามารถโอนได้ครับ สวยไหมครับ บรรยากาศดีด้วย ครับผม ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม <laughs> ก๊อฟ กฤษณ์ฐภัสครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม หก ห้า สอง สอง สาม ครับ หรือว่าติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ใต้ช่องครับ สวัสดีครับผม